จังหวัดอุตรดิตถ์เกิดเหตุรถขนคนงานคัดแยกทุเรียนลงเขาเบรกแตกเทกระจาดมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 24 รายสาหัส 7 ราย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม เวลา 9:30 น.ศูนย์กู้ภัยเทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถตกเขาพลิกคว่ำบริเวณทางลงเขาม่อนฤาษีหมู่ที่ 9 ตำบลแม่พูนอำเภอลับแล จึงได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกณัฐพงษ์พรหมมีเดชรองสารวัตรสอบสวนสภ.ลับแล พร้อมด้วยจ่าสิบเอกธวัชชัยกาวีละ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลหัวดง ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน 3 ททท 4733 กรุงเทพมหานคร ในจุดเกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 24 ราย บาดเจ็บสาหัสจำนวน 7 ราย ทางเทศบาลตำบลหัวดงจึงได้ประสานกู้ภัยในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บและนำส่งโรงพยาบาล ด้านนายถวัลย์ทวีวงศ์อายุ 38 ปีชาวจังหวัดจันทบุรีผู้ขับขี่รถกระบะคันดังกล่าวให้การว่า ตนเองได้นำคนงานมาจากตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย จำนวน 26 คนเพื่อนำคนงานไปรับจ้างคัดแยกทุเรียนตามลงต่างๆ เพื่อทำการคัดแยกทุเรียนในพื้นที่ตำบลแม่พูนอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในขณะที่ตนเองได้ขับรถบรรทุกคนงานมาถึงช่วงบริเวณ ทางลงเขาม่อนฤาษีซึ่งมีความลาดชันสูง รถเกิดเบรกไม่อยู่ประกอบกับตนเองไม่ชำนาญเส้นทางในพื้นที่ จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจำนวน 24 รายอาการสาหัส 7 รายบาดเจ็บปานกลางและเล็กน้อย 17 ราย ซึ่งทางโรงพยาบาลอำเภอลับแลได้ทำการรับตัวผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งไว้ทำการรักษา และได้ทำการส่งตัวผู้บาดเจ็บที่มีอาการหนัก ไปทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุตรดิตถ์ ปวิน อินกล่ำ News24 ทีวีรายงาน